ชะตาฟ้าหาญกล้าท้ายอดคน ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เดิมทีเป็นมื้อที่มีความสุข กวนเสี่ยวไปหดตัวอยู่ตรงมุมกำแพง สีหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยและโกรธเกรี้ยว อีกทั้งยังจนปัญญา หลิงยวนยิ้มเล็กน้อยเขามองออกแล้วว่าพฤติกรรมของกวนเสี่ยวชิงนั้นเป็นแม่ของเธอที่สอนมา เขาว่าเหลียวหน้ากลับมาลากเขาเข้าไปพัวพันอีกครั้ง กล่าวว่าเสี่ยวหลิงจือไหนเธอลองว่ามาสิฉันอยู่กับพ่อของเขามาลำบากมาตั้งหลายปีตอนนี้ลูกสาวของฉันมีความพยายามอาศัยความสามารถของตัวเองเข้าไปทำงานในตระกูลฉินได้ฉันจะให้เธอไปแต่งกับผู้ชายเหมือนอย่างพ่อเธอก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เสี่ยวหลิงจือคนเป็นแม่อยากให้ลูกสาวได้แต่งกับคนดีๆมันผิดเหรอ หลิงยวนกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังคุณป้าพูดถูกครับไม่ผิดสมควรครับ อัญประกาศคู่จุลภาคจุดอัญประกาศคู่กวนเสี่ยวไปถลึงตาใส่เขามีความโกรธเกรี้ยวเล็กน้อยแต่หลิงยวนกลับพยายามส่งสายตาให้เขาบอกให้เขายอมแพ้เสียเถอะ ตัวหลิงยวนเองก็มองออกแล้วว่าตระกูลกวนนั้นไม่มีอะไรต่างไปจากเมื่อก่อนเลยยังคงเป็นแม่เสือเถาวาที่ใหญ่ที่สุดในบ้านทั้งคำพูดและการกระทำล้วนไร้เหตุผลต่อให้กวนเสี่ยวไปจะมีอีกหมื่นเหตุผลก็เอาชนะเธอไม่ได้เถียงต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ไม่สู้รีบหยุดเสียดีกว่า กวนเสี่ยวชิงที่รอดพ้นจากเงื้อมมือของพี่ชายมาได้เหลียวหน้ามามองหลิงยวนใบหน้าเต็มไปด้วยความคับแค้นใจคล้ายกำลังบอกว่าหลิงยวนไม่ควรไปฟ้องพี่ชาย หลิงยวนรีบผายมือไปทางเธอกล่าวอย่างจนปัญญาว่าเสี่ยวชิงฉันไม่ได้พูดอะไรจริงๆนะพี่ชายของเธอมาถามฉันว่าพวกเราเจอกันได้ยังไงฉันก็แค่เล่าเรื่องที่เราเจอกันออกไปใครจะไปรู้ว่าเขาจะคิดมากขนาดนั้น เธอไม่ผิดเถาวาไม่ได้ฟังคำอธิบายของเขาเลยแม้แต่น้อยรีบเข้าข้างเขาทันทีดึงลูกสาวของตัวเองให้นั่งลงกินข้าวไม่สนใจลูกชายของตน สุดท้ายตัวกวนเสี่ยวไปก็เดินสะบักสะบอมกลับมาที่โต๊ะกินข้าวนั่งลงข้างหลิงยวน เถาวาเองก็นั่งข้างหลิงยวนแต่กลับต่อว่าลูกชายอีกประโยคหนึ่งว่าฉันว่าเสี่ยวชิงกับเสี่ยวหลิงจือมีวาสนาต่อกัน หลิงยวนงุนงงคำพูดนี้มันหมายความว่าอย่างไรทำไมถึงรู้สึกแปลกๆกวนเสี่ยวไปจ้องมองมารดาของตนเห็นได้ชัดว่าสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างเช่นกัน เถาว่าเหลียวหน้ามายกตะเกียบช่วยหลิงยวนคีบกับข้าวยิ้มแย้มพลางกล่าวว่าลองชิมสิดูว่าถูกปากไหม หลิงยวนรีบกล่าวอย่างเกรงใจผมเองครับผมเองครับ เถาว่าเร่งเร้าเขาลองชิมสิอาหารบนโต๊ะนี่เป็นอาหารที่เมื่อก่อนนี้เธอชอบกินหมดเลยนะ อ้ออ้อได้ครับคุณป้าคุณป้าก็กินครับหลิงยวนยังคงกล่าวอย่างเกรงใจอีกฝ่ายแสดงน้ำใจมาก็ยากจะปฏิเสธได้จึงได้แต่ต้องลองชิมพอกินเข้าไปก็พยักหน้าหองนึกๆอร่อยครับรสชาตินี้เลยครับ เถาวายิ้มแย้มก่อนจะถอนใจพลางกล่าวว่าพ่อของพวกเขาจากไปแล้วฉันเองก็รู้ว่าตัวเองคงอยู่ได้อีกไม่นานเท่าไหร่ก่อนตายก็อยากจะเห็นลูกสาวของตัวเองได้มีผู้ชายดีๆให้พึ่งพาอันที่จริงนะถ้าเสี่ยวชิงหาผู้ชายคนอื่นมาฉันยังไม่ค่อยวางใจเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเสี่ยวหลิงจือเนี่ยไม่เหมือนกันฉันเห็นเธอมาแต่เล็กรู้ดีว่าเธอเป็นคนอย่างไรเธอกับเสี่ยวไปเองก็เหมือนพี่น้องแท้ๆถ้าเสี่ยวชิงอยู่กับเธอแล้วก็ฉันก็วางใจแล้ว อื้อหลิงยวนสำลักเกือบจะปิดปากเอาไว้ไม่ทันนี่คุณป้าเอาจริงหรือนี่ กวนเสี่ยวชิงที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามมีสีหน้าเขินอายกล่าวกระมิดกระเมียนว่าแม่กินข้าวพูดอะไรเหลวไหลนะ กวนเสี่ยวไปตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัดรู้จักดีแม่เมื่อก่อนหลิงจือก็ทำเรื่องเลวๆมาไม่น้อยเรื่องที่เขาทำพวกนั้นแม่เองก็รู้แล้วยังกล้าให้เสี่ยวชิงไปอยู่กับเขาเนี่ยนะ คนกันเองว่ากันเองอย่างนั้นเหรอเขาว่าโกรธเกรี้ยวขึ้นมาคว้าจับแก้วที่อยู่บนโต๊ะกวนเสี่ยวไปตกใจจนยกมือที่ถือตะเกียบขึ้นมาบังศีรษะโดยไม่รู้ตัวกลัวแม่จะขว้างแก้วเข้ามา จากนั้นเมื่อเห็นหลิงยวนที่กำลังกินข้าวด้วยท่าทางหวาดกลัวกำลังมองดูตัวเองอยู่เถาวาจึงรีบเปลี่ยนท่าทีเป็นอ่อนโยนทันทีเธอวางแก้วลงกล่าวสั่งสอนลูกชายว่าเสี่ยวหลิงจือไม่มีพ่อแม่คอยสั่งสอนดูแลตั้งแต่เล็กตอนหนุ่มๆทำผิดพลาดไปบ้างก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้คนเราล้วนแต่ต้องเติบโตขึ้นทุกคนต่างค่อยๆคิดเป็นแกดูสิตอนนี้เขาก็ดีจะตายไม่ใช่เหรอเข้าไปทำงานในตระกูลฉินได้แย่ตรงไหนหลิงยวนไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดีจึงเหลียวหน้าไปมองกวนเสี่ยวไปส่งสายตาขอความช่วยเหลือ ใบหน้าของกวนเสี่ยวไปกระตุกขึ้นมาจะให้เขาพูดอะไรล่ะ พูดอะไรไปก็เถียงสู้แม่ไม่ได้สุดท้ายเผลอๆอาจจะตัดสินตามใจตัวเองแบบไม่มีเหตุผลด้วยซ้ำเขารู้จักแม่ของตัวเองดีเธอก็แค่ถูกใจตำแหน่งพนักงานระดับสูงในตระกูลฉินของหลิงยวนกับประโยชน์ต่างๆที่อยู่เบื้องหลังก็เลยอยากจะจับลูกสาวให้ไปอยู่กับเขาเท่านั้นแหละ เขากล้าพูดเลยว่าถ้าหากหลิงยวนยังเป็นคนงานอยู่ในโรงอีหลิวหากเสี่ยวชิงจะไปอยู่กับหลิงยวนจริงๆแล้วก็แม่คนนี้จะต้องจับพวกเขาแยกกันไม่มีทางยอมให้พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างแน่นอน แต่กลัวมันก็ส่วนกลัวยังไงเขาก็ต้องหยุดแม่เอาไว้หากก่อนหน้านี้หลิงยวนไม่ได้พูดเรื่องเหล่านั้นกับเขาแล้วก็การจะให้เสี่ยวชิงแต่งกับหลิงยวนก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรเหมือนกันแต่ในเมื่อหลิงยวนบอกเขาแล้วอย่างนั้นมันก็ไม่เหมาะสมจริงๆเขารีบแย้งกลับไปทันทีแม่เสี่ยวชิงเพิ่งจะอายุสามสิบกว่ายังห่างจากอายุแต่งงานห้าร้อยปีที่กฎหมายดินแดนเซียนกำหนดเอาไว้อีกตั้งไกลตอนนี้แม่มากังวลเรื่องนี้มันจะไม่เร็วเกินไปหน่อยเหรอ เขาว่ากล่าวอย่างประหลาดใจแล้วมันเกี่ยวอะไรเสี่ยวหลิงจือป้าเป็นคนอย่างไรเธอเองก็รู้ไม่ใช่เหรอ แต่ไหนแต่ไรมาฉันเป็นคนเปิดกว้างตอนนี้ยังแต่งไม่ได้แต่ก็อยู่ด้วยกันก่อนได้นี่ให้เสี่ยวชิงย้ายไปอยู่กับเธอก่อนก็ได้ไม่ใช่เหรอผู้หญิงผู้ชายก็มีแต่เรื่องอย่างนั้นแหละขอเพียงไม่มีลูกอยู่ด้วยกันมันจะเป็นอะไรไปตอนนี้เขาก็ทำกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ ป้าคนนี้เปิดกว้างจริงๆด้วยหลิงยวนเหงื่อซึมออกมาถูกแม่เสือผู้นี้ทำให้ตกใจกลัวไม่น้อยพบว่าเหมือนตัวเองจะทนไม่ไหวหากพูดถึงคนที่ทำให้เขารู้สึกกลัวได้ป้าคนนี้คืออันดับหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัย ภายในใจนึกเสียใจรู้อย่างนี้ไม่มาเสียก็ดีถ้ามีอะไรก็เรียกกวนเสี่ยวไปออกไปคุยก็ได้ ไหนเลยจะรู้ว่าจะมาเจอเรื่องแบบนี้เขาไหนเลยจะรู้ว่าเถาวาพอเอ่ยปากก็ไม่มีการอ้อมค้อมแม้แต่น้อยชัดเจนตรงไปตรงมานี่มันบีบให้เขาต้องตอบรับชัดๆเขานึกอยากจะถามจริงๆว่าผมเพิ่งกลับมาเยี่ยมคุณป้าก็ทำแบบนี้เลยมันเหมาะสมแล้วหรือครับ นี่ไม่ได้มีความเกรงใจเลยแม้แต่น้อยจริงๆ แต่เขาก็รู้ว่าไม่สามารถคุยเรื่องเหตุผลกับแม่เสือผู้นี้ได้ กวนเสี่ยวไปมึนงงไปหมดแล้วลืมตาโตอ้าปากค้างพบว่าท่าทีของแม่ในวันนี้อยู่เหนือไปจากความคาดหมายของเขาไปแล้วไม่มีเหตุผลอะไรจะมาค้านได้เลย กวนเสี่ยวชิงเขินอายขึ้นมาอีกครั้งกระทืบเท้าใต้โต๊ะอาหารกล่าวว่าแม่ข้าวก็ยังอุดปากแม่เอาไว้ไม่อยู่จริงๆพูดอะไรเหลวไหลนะ เขาว่าถลึงตาใส่เธอแกจะไปรู้อะไรแม่พูดเหลวไหลที่ไหนกันอยู่ด้วยกันมันจะได้ปรับตัวกันได้จะไปกันรอดหรือเปล่าก็มีแต่ต้องอยู่ด้วยกันถึงจะรู้ได้อีกอย่างตอนนี้พวกแกก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันไม่ใช่เหรออยู่ด้วยกันจะได้ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันไง กวนเสี่ยวไปเข้าใจแล้วประโยคสุดท้ายต่างหากถึงจะเป็นประเด็นสำคัญ เสี่ยวหลิงจือคนกันเองก็ไม่ต้องอ้อมค้อมละนะฉันเห็นว่าเธอกับเสี่ยวชิงเหมาะสมกันดีเสี่ยวชิงอยู่กับเธอต่อให้ฉันไม่อยู่ก็ยังมีพี่ชายของเธออยู่ฉันคิดว่าเธอเองก็คงเห็นแก่หน้าพี่ชายของเสี่ยวชิงคงจะไม่รังแกเสี่ยวชิงของเราฉันรู้สึกวางใจ ครอบครัวเธอเองก็ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่จะมาช่วยตัดสินใจได้ฉันเองก็ถือว่าเป็นผู้อาวุโสของเธอฉันช่วยเธอตัดสินใจให้แล้วกันเรื่องนี้ฉันว่าเอาตามนี้นี่แหละ แค่แค่หลิงยวนไอแห้งๆออกมาเล็กน้อยหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่มน้ำฉวยโอกาสนี้เหลือบมองไปทางกวนเสี่ยวไป เขามองออกแล้วว่าเรื่องนี้หวังพึ่งกวนเสี่ยวไปไม่ได้เจ้านี่หยุดแม่ของตัวเองไม่ได้เขาคงต้องลงมือเองเสียแล้ว ท่ามกลางสายตาที่เฝ้ารอคอยของเถาวาหลิงยวนปั้นหน้าจริงจังถอนใจพลางกล่าวออกไปว่าขอบคุณคุณป้าที่รักใคร่ผมแต่เรื่องนี้ไม่ได้จริงๆครับ เถาวาทำหน้าคร่ำเคร่งรังเกียจว่าเสี่ยวชิงของเราไม่สวยเหรอ เธอลองเบิ่งตาดูสิใบหน้าก็สวยผิวพรรณก็ดีรูปร่างยิ่งไม่ต้องพูดถึงเธอลองไปถามทั้งเขตเนินแถบนี้ดูสิยังมีลูกสาวบ้านไหนสวยกว่าเสี่ยวชิงเพียบพร้อมกว่าเสี่ยวชิงอีกไหม ท่าทีเห็นได้ชัดว่าไม่พอใจ หลิงยวนไม่รู้จะทำอย่างไรกับเธอจึงได้แต่ต้องใช้ไม้แข็งรีบโบกมือพลางกล่าวว่าคุณป้าผมไม่ได้หมายความแบบนั้นครับเสี่ยวชิงสวยแล้วก็ดีมากแต่ว่าคุณป้าครับผมมีคนรักอยู่แล้วครับ อัญประกาศคู่จุลภาคจุดอัญประกาศคู่เถาวาตกตะลึงไปทันทีตะเกียบวางลงไปบนโต๊ะเบาๆกล่าวด้วยน้ำเสียงดูแคลนเล็กน้อยว่าใครเหรอ ลูกสาวบ้านไหนฉันอยากจะเห็นจริงๆว่าดีกว่าเสี่ยวชิงของเราตรงไหน เสี่ยวหลินจือพวกเราเป็นคนกันเองฉันก็จะพูดตรงๆกับเธอแล้วกันผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยนะเธอต้องระวังตัวเอาไว้หน่อยจะหาดีๆสักคนเนี่ยยากเธออย่าไปถูกท่าทางออดอ้อนเย้ายวนพวกนั้นทำให้ตาบอดชีวิตทั้งชีวิตของเราจะทำเป็นล้อเล่นไม่ได้พ่อแม่เธอไม่อยู่แล้วเดี๋ยวฉันช่วยเธอดูให้ก็แล้วกันหลิงยวนบอกเธอด้วยท่าทางจริงจังว่าเธอเป็นคนดีครับพวกเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วตอนนี้เกรงว่าคงเจอกันได้ลำบากสถานการณ์ด้านนอกค่อนข้างวุ่นวายไปมาไม่สะดวกเธออยู่ที่เมืองหลวงพวกเรารู้จักกันที่เมืองหลวงเธอเป็นลูกสาวของตระกูลใหญ่ที่เมืองหลวงครับ พอได้ยินว่าเป็นตระกูลใหญ่ของเมืองหลวงเถาวาก็พูดไม่ออกไปทันทีเทียบไม่ได้ครอบครัวตัวเองไม่มีอะไรให้ไปเทียบเขาได้แต่เธอก็ยังกล่าวพึมพำออกมาอย่างไม่ยอมแพ้ว่าลูกสาวของตระกูลใหญ่ที่เมืองหลวงมาชอบเธออย่างนั้นเหรอ เสี่ยวหลินจือเธอคงไม่ได้แต่งเรื่องหลอกฉันใช่ไหม กวนเสี่ยวไปรีบกล่าวแม่แม่ดูถูกหลินจือเกินไปหรือเปล่าตอนนี้หลินจือเป็นนักเรียนของหลิงซานนะเป็นผู้บำเพ็ญเพียร สถานะแบบนี้ตระกูลใหญ่ในเมืองหลวงจะไม่ชอบเขาได้ยังไง ครั้งนี้เถาวาตะลึงไปทันทีทำสีหน้าเหมือนไม่อยากจะเชื่อมองไปทางหลิงยวนอย่างงุนงงเธอเป็นนักเรียนของหลิงซานเหรอ กวนเสี่ยวชิงเองก็ตกตะลึงเช่นกันเธอเองก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันหลิงยวนพยักหน้าเล็กน้อยพลางกล่าวใช่ครับคุณป้าครั้งนี้ผมพักการเรียนออกมาหาประสบการณ์เป็นเพราะไม่ได้กลับมาหลายปีแล้วก็เลยเลือกเมืองปู่เชวิยอเป็นสถานที่หาประสบการณ์ครั้งนี้ที่ผมเข้าไปทำงานที่ตระกูลฉินได้ก็เป็นเพราะครอบครัวของคนรักผมเขาพูดกับทางตระกูลฉินให้หลังหมดช่วงพักการเรียนแล้วผมก็ต้องกลับไปที่เมืองหลวงแต่คุณป้าวางใจได้ครับถ้าคนรักผมคนนั้นเขามาที่เมืองปู่เชวิยอขอมาจะต้องพาเขามาให้คุณป้าช่วยดูแน่นอนครับ ครั้งนี้เถาวาพูดอะไรไม่ออกแม้แต่คำเดียวที่แท้ที่เสี่ยวหลินจือเข้าไปเป็นพนักงานระดับสูงในตระกูลฉินได้ก็เป็นเพราะครอบครัวใหญ่ครอบครัวนั้นจัดการให้มีตระกูลใหญ่คอยหนุนหลังอยู่แบบนี้ถ้าไปทำให้เขาโมโหขึ้นมาจริงตัวเองยังจะมีโอกาสได้ช่วยดูอีกหรือ เกรงว่างานของลูกสาวตัวเองในตระกูลฉินคงจะรักษาเอาไว้ไม่ได้ด้วยซ้ำ เธอพลันรู้สึกปวดใจขึ้นมานักเรียนของหลิงซานอย่างนั้นเหรอ คุณสมบัติของหลิงยวนดีกว่าที่เธอคิดเอาไว้เสียอีก บนใบหน้าเองก็มีความรู้สึกอับอายปรากฏขึ้นมาหลายส่วนถึงภายนอกเธอจะแสดงท่าทีแข็งกร้าวอย่างไรแต่ภายในใจเธอก็รู้ดีว่าอะไรควรไม่ควรเธอบากหน้าพูดให้ลูกสาวด้วยเพียงหวังว่าลูกสาวจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่กำแพงนี้พอชนเข้าไปแล้วไม่เพียงแต่เธอเท่านั้นที่ขายหน้าแต่พลอยทำให้ลูกสาวขายหน้าไปด้วย เธอหยิบตะเกียบขึ้นมาเงียบๆฝืนยิ้มแล้วบอกว่าเสี่ยวหลิงจือกินกับข้าวเย็นหมดแล้วไม่คุยแล้วกิน กวนเสี่ยวชิงที่นั่งอยู่ตรงข้ามเองก็ก้มหน้าลงไปอย่างเงียบๆเช่นกัน กวนเสี่ยวไปมองดูปฏิกิริยาของแม่เล็กน้อยรู้ว่าชั่วชีวิตนี้แม่ดื้อรั้นที่จะปกป้องครอบครัวเอาไว้เบื้องหลังทะเลาะกับผู้หญิงข้างนอกทะเลาะกับผู้ชายข้างนอกทะเลาะกับคนที่อยู่รอบข้างแต่ไหนแต่ไรมาไม่ยอมอ่อนข้อให้ถึงแพ้ปากก็ไม่ยอมรับเพื่อให้คนข้างนอกรู้ว่าบ้านนี้ไม่ยอมให้ใครมารังแกได้ง่ายๆแต่ครั้งนี้เธอกลับหงอยจนไม่แม้แต่จะแสดงอารมณ์โกรธออกมาแม้แต่นิดเดียวเหตุการณ์นี้ทำให้สีหน้าของเขาเองก็พลอยดูเศร้าสร้อยไปด้วยเช่นกัน เขาเทเหล้าให้หลิงยวนอย่างเงียบๆหลิงยวนเองก็นิ่งเงียบไปเช่นกันแม้แม่เสือผู้นี้จะปากร้ายแต่เมื่อก่อนเธอก็ดูแลเขากับสอวิสอยงเหมือนลูกชายจริงๆบางทีที่เธอทำเช่นนั้นอาจเป็นเพราะเห็นว่าครอบครัวตัวเองไม่มีฐานะอะไรกลัวลูกชายอยู่ข้างนอกคนเดียวแล้วว่าจะถูกคนรังแกเลยอยากให้ลูกชายมีเพื่อนสองคนคอยช่วยเหลือแต่เธอก็ดีกับเขาและสอวิสอยงอย่างจริงใจจริงๆตอนเด็กๆกวนเสี่ยวไปมีเพื่อนเล่นอยู่ไม่น้อยแต่แม่เสือกลับแสดงท่าทีรังเกียจต่อเด็กคนอื่นๆพูดอีกอย่างก็คือไล่คนอื่นออกไปหมดเหลือเพียงแค่เด็กกำพร้าสองคนอยู่เล่นเป็นเพื่อนกับลูกชายอีกทั้งยังดูแลเป็นอย่างดีไม่รู้เหมือนกันว่าแม่เสือคิดอะไรอยู่ ในแง่หนึ่งแล้วที่นี่ก็เปรียบเสมือนบ้านของเขากับสอวิสอยง เขาเองก็รู้สึกเสียใจขึ้นมาเล็กน้อยนึกสงสัยว่าตัวเองพูดแรงเกินไปหรือเปล่าใช้ไม้แข็งที่เอาไว้รับมือกับคนข้างนอกมารับมือเธอคล้ายจะไม่ค่อยสมควรเท่าไหร่คนเขาอุตส่าห์ฝากฝังลูกสาวเอาไว้ตัวเองยอมอ่อนข้อให้หน่อยไม่ได้หรือ เดิมทีควรจะเป็นมื้ออาหารที่มีความสุขแต่บรรยากาศกลับแปรเปลี่ยนเป็นแย่ลง โปรดติดตามตอนต่อไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ